โอเค สวัสดี สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ อ่า วันนี้เรามาอยู่กับเกมไรนะฮะ เป็นเกมแนวแข่งรถนะครับ แข่งรถสองล้อ อ่า ใช่ ก็คือวันนี้ผมจะมาพามาแข่งกับบอทที่ระดับยากที่สุดเลยนะครับ อ่า อันดับแรกเลยถ้าเราจะแข่งกับบอทระดับยากสุดเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือหนึ่งรถเราต้องเต็มนะฮะ ซึ่งผมก็ไปแข่งเก็บเงินมาไว้แล้วแหละ ใช่ก่อน <laughs> คือก่อนที่รถเราจะเต็มก็ต้องมีตังค์นะฮะ ซึ่งผมก็เนี่ยเก็บตังค์ไว้แล้วฮะ สี่หมื่นหก ก็น่าจะประมาณ แต่งได้ แต่ง แต่งไปก็น่าจะหมดประมาณ สองหมื่นนะ เพราะผมแต่งมาหลายรอบแล้ว ออกออกเข้าเข้านะฮะ โอเค ก็กว่าจะเล่นได้ชำนาญก็นานอยู่นะครับเกมนี้ ถ้าใครเล่น มอเตอร์ GP มาก่อนก็อาจจะง่ายหน่อยนะครับ ซึ่งผมเล่นมาก่อนก็เลยพอรู้เรื่องบ้าง โอเคก็อย่างแรกเลยที่เราจะแต่งก็คือกล่อง อี ซี ยู นะฮะ ผมจะใส่เป็นของ Starline นะครับผม โอเค Air Filter ผม Air ไอตัวนี้ผมจะเป็นใช้เป็นตัวนี้ อ่า Saddling มันอ่านว่าอะไรวะ Saddling Head Potting นะครับ ผมก็ใช้เป็นตัวนี้ อืม ส่วนน้ำมันเครื่องก็ตัวนี้ฮะ เต็มให้หมดนะฮะ ต้องพยายามเต็มให้หมด หลายคนอาจจะเห็นว่าท่อใบนี้สวยนะครับ แต่ว่ามันจะได้แรงม้ากับ torque ที่น้อยกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันทำไมไม่รู้ราคาถูก ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ผมเอาตัวนี้ดีกว่านะฮะ เพราะว่ามันแพงกว่าแล้ว น่าจะดู อาจจะแรงกว่าตอนไหนก็ไม่รู้นะ ส่วน gearbox ผมก็ใช้เป็น Racing Gearbox นะครับ สามพัน Quick Shifter ผมใช้เป็นของ Dyno Jet แล้วกันนะครับ อ่า โซ่ โซ่ก็แล้วแต่ตามสะดวกเลย ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเพิ่มอะไรหรือเปล่า แต่ผมก็ใช้ตัวนี้นะฮะ ตัวสีทองล้วนเลย สามร้อย โอเค แล้วมาดูเบรกนะครับ นี่ ผมใช้ผ้าเบรกไอตัวดีสุดเลยครับ คาลิปเปอร์ คาลิปเปอร์ผมก็ใช้ตัวนี้นะฮะ ส่วนสายเบรก สายเบรกก็แล้วแต่ชอบเลยนะฮะ เพราะว่าสายเบรกเหมือนกันหมดเลย ผมก็ใช้เป็นสีส้มนะฮะ เอ้ย สีฟ้าดีกว่า โอเค สีฟ้า เรามาดูโช้คนะฮะ ผมใช้เป็นตัวนี้หรือเปล่า ตัวนี้แล้วกันนะฮะ ไม่รู้ใช่มันไม่ใช่โอลินหรือเปล่า ส่วนตัวนี้ผมก็จะเอาออกไปนะครับ กระจกผมก็ไม่ใส่ เอาชิบหาย แหลก กระจกผมไม่ใส่นะฮะ ส่วนตัวนี้ผมก็ใส่เป็นสีแดง อันนี้คือแต่งแล้วแต่ชอบเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนตรงนี้แล้ว มัน มันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะฮะ ตัวนี้ผมก็ใส่เป็นสีแดงอีก นี่ นี่ก็แล้วแต่จะแต่งนะครับ ผมใส่เป็นตัวนี้แล้วกัน สีทองตัวนี้ โอเค ต่อไปสีนะฮะ อ่า เป็นชุดแฟริ่งนะครับ ผมใส่เป็นสีขาวแล้วกัน ส่วนล้อ อ๋อเดี๋ยวใส่ล้อก่อนนิดนึง ล้อของผมจะใช้เป็น Marshall Sydney นะครับ แล้วก็ใส่สีแดง เรืองแสงตัวนี้ อ่า ตัวนี้ผมก็จะใช้เป็นยางนะฮะ พี เอ Pirelli Diablo Superbike นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น Pirelli Diablo Super Corsa นะฮะ สำหรับสนามเอ้ย สำหรับขี่บนถนนทั่วไปนะฮะ แต่อันนี้จะเป็นยางสลิกแข่งบนถนนเรียบๆนะฮะ โอเค แต่งกันเต็มแล้วก็ถึงขั้นตอนการแข่งแล้วครับ ก็นี่เลย Start Race ตอนนี้ก็ต้องรอหน่อยนะครับ อืม สักครู่นะครับ โอเค นี่คือหน้าโชว์รถของเรานะฮะ ผมกด confirm เลย ขี้เกียจรอ โอเค ถึงขั้นตอนการเลือกสนามเมื่อกี้นะฮะ เอ้ย เมื่อกี้คือโชว์สนามนะฮะ ส่วนนี้ก็คือโชว์นักแข่งที่เราต้องเจอทั้งหมดนะครับ มาดูซิมี บี เอ็ม ไหม บี เอ็ม มีนะครับ แซด เอ็กซ์ ก็มีนะครับ อาร์ วัน แซด เอ็กซ์ บี เอ็ม พวกนี้คือจะจะแรงมากนะฮะ ก็คือระดับบอทระดับยาก พวกนี้จะแรงมากเลย อ่ะ ตอนนี้ผมอาจจะพูดน้อยนะ เพราะว่าต้องทำสมาธิเยอะ เยอะมากเหมือนกัน โอเค มาแล้ว แข่งกับ อาร์ วัน ปะ ตอนนี้ อาร์ วัน อยู่ข้างๆ ข้างหน้าก็เป็นอะไร อืม ตอนนี้ก็แข่งกับสี่คันข้างหน้านะฮะ อ้าว ชนเลยชิบหาย แบนเยอะไปนะฮะ อืม กดดีนะครับ เพื่อย้อนกลับมาได้ เมื่อกี้ผมลืมบอกมัวแต่เล่น อ้าว เอาแล้ว โดนแซงแล้ว เอา โดนเลยไง ถ้าโดนแซงแล้วโอกาสที่เราจะแซงได้นี่น้อยมากนะฮะ ระดับยากสุด แต่ถ้าเกิดว่าโดนนำริ้วนี่ก็อย่างสองคันหน้านะครับ คือเขานำเราไปแล้วคือโอกาสที่จะแซงตอนนี้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะตอนนี้ อื้อหือ ยากจริง นี่นะคือกินฝุ่นเลยนะฮะ สองคันหน้านี่คือเขาแข่งกัน แบบสุดๆเลยนะฮะ ถึงตรงนี้โอกาสแซงยังน้อยนะฮะ ขนาดใกล้ขนาดนี้ ถ้าเป็นบอทระดับง่ายก็คง แซงจนแบบ จนแบบทิ้ง ทิ้งท้าย <laughs> ทิ้งแถวเลยนะฮะ อืม อืม จะทันไหม สองคันหน้า ว่าไง เหมือนเขาไม่ปล่อยโอกาสให้เราไปหาเลยนะ เร็วขึ้นอย่างเดียวเลย จะถึงไหม จะทันไหม ทันไหม โห ไม่ทันนะฮะ ไปแรงซะเหลือเกิน อุ้ย แซงไหม แซงไหม ไม่แซงนะ แต่ก็ว่า ประมาณว่า เฮ้ย ว่าไงรอบ รอบนี้ ทักษะเขาเยอะกว่าเรานะฮะ ทักษะบอทเขาเยอะกว่าเรา อุ้ยแซง จะโดนแซงคืนไหมนะฮะ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณบังทางหรือเปล่า โอ้ นำ นำแล้ว นำแล้ว โอ้ยโค้งนี้ใช้สมาธิ อ่ะรอบสุดท้ายแล้วครับ รอบนี้ เข้าได้ก็ชนะแล้วนะฮะ อืม อืม ตรงนี้ต้องดีๆนะครับ ถ้าล้มรอบนึงยังพอกลับได้นะ แต่ถ้าล้มสองรอบนี้นรกแตกเลยนะฮะ ไม่มีทางทันนะฮะ ล้มสองรอบก็คือ จะกดกลับไม่ได้นะฮะ คือสองรอบติดกันนะฮะ จะกดย้อนกลับไม่ได้ เอาแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้เส้นชัยแล้ว เอาแล้ว แล้ว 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 ว่าไง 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 โอ้โห เรียบร้อยฮะ เข้าเส้นชัยไปแล้วสวยงามฮะ ไวสีไวโอลินกันเลยทีเดียว
Congratulations,
ว้า
you've just earned your first credits. Spend
โอเคฮะ ก็คือผ่านเรียบร้อย นี่นะครับ <laughs> ก็ ถ้าลองเล่นเองจะรู้ว่ามันยากขนาดไหนนะฮะ ซึ่งผมก็พอถูๆไถๆไปได้นะครับ ก็ อ่ะจริงๆนี่คือผมอัดมาหลายรอบมากเลย นี่คือรอบที่สามนะฮะ เพราะรอบสองรอบแพ้ตลอดเลย โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถกันนะฮะ ก็คือ ไม่มีใครอยาก <laughs> เรียกร้องหรอก แต่ผมอยากให้ดูนะครับว่า ถ้าเราแต่งมันจะสวยขนาดไหน ผมขอเปลี่ยนท่อแล้วกันนะฮะ นี่ท่อที่ผมใส่ก็คือแต่งแบบความแรงนะ ส่วนนี้คือ แต่ท่อตัวนี้ก็คือแต่งแบบความสวยนะฮะ นี่กด เอฟ วัน เพื่อกดโชว์รูมได้นะครับ นี่ครับก็ แซด เอ็กซ์ สิบ Akrapovic อ่า แผงคอสีแดง มือคลัตช์มือเบรกสีแดง ล้อสีแดง สายถักสีน้ำเงิน ท่อคาสั้นๆนะ ท่อคาคอสั้น เขาเรียกอะไรอ่ะ ปลายสั้น ก็โดยรวมแล้วก็ สำหรับผมว่าสวยนะ ไม่รู้ใครว่าไง แต่ว่า ถ้าตัวเต็มออกมานะฮะ จะมีให้เลือกหลายคันมากกว่านี้ฮะ นี่ซึ่งเป็น demo ก็มีแค่สามคันที่เลือกนะครับ คือ ซี บี อาร์ หกร้อย แซด เอ็กซ์ สิบ แล้วก็ Triumph Street Triple R นะครับ มันก็คือสามแนวนะฮะ จะมีแบบไอ้สามแนว คือยังไงอ่ะ ถ้าเราเลือกไอ้ตัว หกร้อย อาร์ เราก็จะแข่งกับพวกคลาสหกร้อยนะฮะ ถ้าเลือก Triumph ก็จะเป็นแข่งกับพวก Naked นะฮะ แล้วก็ แซด เอ็กซ์ ก็จะเป็นแข่งกับพวก Superbike เมื่อกี้นะฮะ โอเคฮะ ก็ขอจบการ อ่า รีวิว เขาไม่เรียกรีวิวเสียเรียกอะไร พามาโชว์เฉยๆฮะ ก็สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อันนี้เรามาลองดูกันนะไอ้เม็ด เม็ดเบี้ยหงายสามตัวนะฮะ ซึ่งด้วยหลักการนี้เราอยากให้เด็ก เยาวชนไทยนะฮะ มาหัดไล่หัดหนีกัน เพราะบางคนลงไปแข่งขันเนี่ยผมสังเกตดูหลายครั้งนะฮะบางครั้งเด็กเล่นดีแต่การไล่กันหนีอาจจะไล่ยังไม่ถูกวิธีเลย เม็ดสามตัวเนี่ย คือว่าเราต้องมีการเรียนรู้ก่อนว่าทำยังไง ต่อไปเยาวชนของเราจะได้ฝึกหัดไอ้หมากรุกหมากพวกนี้ง่าย บางคนให้เดินดีไงไล่หมากบางทียังไม่เป็นเลยไปไล่อับก็มีอะไรก็มี อ่าอันนี้ผมสังเกตดูจะให้ไล่ง่ายๆ ให้จำแบบฉบับไว้นะครับ อันนี้ตาขาวเดินก่อนนะครับอ่าสังเกตดูนะครับ อ่า เราจะเบี้ยหงายไปตรงนี้ <coughs> ผมจะอธิบายว่า อ่าตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยเป็นเป็นตัวเทียมท่านสังเกตดูนะฮะเนี่ยเนี่ยตัวเทียมคุณไม่สามารถจะเข้ามาแนวได้เลย ถ้าเม็ดอย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกเป็นเม็ดเป็นเม็ดผูกอ่าต้องจำให้ดีนะฮะ พอตัวเทียมขึ้นมาแล้วเนี่ยขุนฝ่ายหนีอ่ะจะจะไม่มีสิทธิ์จะติดเข้ามาแนวตรงนี้เลยเห็นไหมอ่าสังเกตดูง่ายๆนะครับอ่าลองเดี๋ยวจะไล่ให้ดูนะครับไล่แบบพื้นฐานที่ง่ายที่สุด เห็นไหม ถ้าตอนก่อนเราต้องเบี้ยงงเบี้ยหงายลุกเดี๋ยวนี้ใช้ขุน เลาะไปข้างๆหมดเลย เห็นไหมฮะเบี้ยเทียมเนี่ยผมสังเกตดูเนี่ยมันจะล็อกขุนหมดเลยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยตัวแนวตามทำตามที่ผมว่าเนี่ยจะไล่ง่าย แล้วก็ตัวเทียมเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยจะกินพื้นที่ให้ฝ่ายหนีได้แคบลงเรื่อย อ่าสังเกตดูเนี่ย เห็นไหมเขาจะออกรูนี้ใช่ไหมอ่าสังเกตดูพอออกรูนี้ปุ๊บเราก็ใช้เบี้ยหงายเนี่ยตัวเทียมไปล็อกไว้อีกโอ้โหพื้นที่แคบลงเลยเห็นไหม เห็นไหมครับไปยากแล้วเห็นไหมอ่าแล้วทีนี้เขาหนีอย่างนี้เขาไม่ออกไปไหนพอออกไปนี้ก็ไม่สามารถจะออกได้สังเกตดูนะเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวขึ้นมาตัวเทียมก็ออกไม่ได้ละเห็นไหมอ่าคราวนี้ก็อาจจะมานี้ เราจะใช้เนี่ยเบี้ยหงายตัวเนี้ยมันเปล่าประโยชน์แล้วใช่ไหมครับแล้วก็เดินเข้าไปทุกตัวจะมีคุณค่าของของมันอยู่ตลอดนี่เราจะไปวางไว้ตรงไหน เห็นไหมครับอ่าแคบไปแล้วเห็นไหม นี่คือสู้ตรงนี้ออกละ แม้ใช้ตัวเทียมล็อกตลอดสังเกตดู <coughs> กันไม่ให้ออก กันดิไม่ไม่ให้ออกมาตามนี้เห็นไหมมันจะแคบไปเรื่อยไล่พื้นที่แคบไปเรื่อยๆ ใช้ขุนต้อน ออกมาใช้ตัวเทียมมาล็อกอีกใช่ไหม อ่า ล็อกอีก ทีนี้เรามาดูกันว่า <coughs> ลักษณะรูปนี้ จะวางขุนขาวไว้ตรงไหน ใช่ไหม ว่าจะจนรูปเป็นไงแต่มันสำคัญที่การวางขุนของเราเนี่ย ถ้าโดยลักษณะรูปอย่างนี้แล้วเนี่ย <coughs> เราสังเกตดูขุนดูขุนเป็นหลัก สังเกตดูฮะถ้าหากว่าตรงมุมสองตรงมุมสองตัวเนี่ยนะฮะมันจะจนด้วยรูปไหนคือเขาเรียกว่าศัพท์โบราณเรียกว่าทหารเรียงแถวหมากรูปนี้ถ้าหากตรงตรงมุมสองตัวนะท่านเขียนตรงมุมสองตัวหมายความว่าอย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะตรงมุมอันนี้ เขาเรียกตรงมุมสองตัว นะฮะ <coughs> เราสังเกตดูง่าย <coughs> ล็อกไปเรื่อยเห็นไหม <coughs> เนี่ยทหารเรียงแถวเนี่ยหมายความว่าเนี่ยตัวมันจะเรียงกันหมดเลย เห็นไหมแล้วก็ใช้อย่างนี้ เห็นไหม <coughs> ถ้าตรงมุมสองตัวทหารเรียงแถวเนี่ยเรามาตั้งรูปนี้แล้วขุนเนี่ย ท่านจะสังเกตดูง่ายขุนจะต้องวางตรงไหนคือตรงนี้ ตรงนี้นะฮะหรืออ่าหรือตรงนี้เดี๋ยวสลับมุมให้ให้ดูอีกท่อนหนึ่ง หรือตรงนี้ เห็นไหมฮะลักษณะเนี่ยตรงนี้กับตรงนี้จะเป็นตา เป็นตาเดียวกัน สังเกตดูฮะอ่าผมทำให้ดูอีกมุมหนึ่ง อ่าทหารเรียงแถวไปเรื่อยเห็นไหมอ่าแล้วก็ลุก ลุกเห็นไหมฮะ อันนี้เขาเรียกตรงมุมสองตรงมุมสองตัวเนี่ย จะจนด้วยลักษณะขุนวางอย่างนี้นะพยายามจำรูปจนเอาไว้ก่อนถ้าเราสามารถจำรูปจนได้เราก็สามารถจะไล่ได้ นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวอันนี้เรามาดูไอ้ <coughs> กันอีก กันอีกเที่ยวหนึ่งหมากรูปนี้ท่านแรกที่เอาลักษณะว่าตรงมุมแค่ตัวเดียวอันนี้ตรงมุมสองนะอ่าเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ อ่าด้วยลักษณะอย่างนี้นะฮะ เนี่ยสังเกตดูไหมพื้นที่เขามีเยอะใช่ไหมทีนี้เราก็ต้องหาเอาตัวเนี้ยค่อยๆเบี่ยงเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหม อ่าแล้วก็เดินขุนสักตาหนึ่งเพราะเขาไม่มีสิทธิ์จะออกไปสองข้างนี่แหละใช่ไหม เราก็ลงมานี่แหละใช้ตัวเทียมเนี่ยเข้าไป อยู่ในลักษณะด้วยล็อกรูปดีไว้ แล้วก็เอาตัวเทียมเนี่ยเอาเข้าไปอีก <coughs> เนี่ยตัวเทียมสังเกตดูเป็นอย่างนี้นะฮะ <coughs> เห็นไหมตัวเทียมลงอย่างนี้อ่าทีนี้นะรูปนี้ง่ายเลยใช่ไหมนี่ขุนจะไม่มีตาเดินมี จะเป็นแนวตรงแนวตาตรงนี้ตลอด เราก็ขุนไปเรื่อยแต่ต้องเราต้องระวังอับนะรูปนี้ต้องระวังอับ เห็นไหมฮะ <coughs> ลักษณะรูปนี้ <coughs> ถ้าเราถ้าผู้ชำนาญเนี่ยหรือเด็กที่หัดใหม่เล่นไม่ถูกเนี่ยอาจจะเข้าไปตานี้ปุ๊บ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกอับ เขาเรียกเสมอกัน เห็นไหมฮะ ต้องจำรูปนี้ได้เขาอับเสมอกันนะอันนี้ต้องจำดีทีนี้เขามาอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาจะอับใช่ไหมเราก็พยายามถอดตัวที่จะทำให้เขาอับออกมาก่อน นะฮะ เช่นจังหวะนี้เราจะทำไง คือการถอดถอดตัวนี้ก่อนตัวนี้อาจจะยืนไม่ดีอ่าถอดออกมาก่อน นะอ่าเขาก็ขึ้นมาอีก ฮะ แล้วคราวนี้ก็เราก็เอาเอาขุนมาวางก่อนวางให้มันได้แนวก่อน อ่าแล้วก็กลับมาอ่าเขาไม่อับไปมาอ่าทีนี้ผมจะบอกว่าอันนี้เขาเรียกตรงมุมแค่ตัวเดียวนะฮะเห็นไหม ตอนเมื่อกี้ตรงสองตัวเขาเรียกทหารเรียงแถวแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ละตอนนี้คำเรียกรูปโบราณเขาเรียกว่าปลาดุกยักษ์เงี้ยง นะฮะอย่างนี้เรามาดูกันแล้วว่าเราเราจะตั้งด้วยด้วยรูปไหน พยายามให้เป็นวิธีที่ผมสอนให้จำง่ายๆคือทำอย่างนี้ไปก่อน นะฮะ เอาเม็ดสองตัวมายืนตรงนี้ก่อน จำเบสิกไว้ให้ดีนะ อ่าแล้วตัวนี้มาล็อกไว้นี่ก่อน <coughs> พอก็เข้ามาอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหม <coughs> อ่า เราก็จะใช้ขุนอย่างนี้ อ่า ดูสังเกตดูให้ดีนะครับ อ่าใช้เม็ดตัวเนี้ยเม็ดเม็ดตัวที่ตรงมุม เอาเข้าไปคล้องกันนี้ เห็นไหม อันนี้เป็นรูปเลยฮะแล้วก็เตรียมเบี้ยหงายมาให้พร้อมกันก่อน อ่า อย่างเงี้ยเราไม่ใช่เดินเข้าไปอย่างงี้นะบางทีที่ผมไปดูการแข่งขันมีเด็กบางคนเขานึกว่าเข้าไปอย่างเงี้ย เขาคิดประจนแล้ว ฮะแต่ทีนี้ว่าถ้ามีคนสอนอย่างเงี้ยเขาเรียกอับอย่างนี้เขาเรียกเสมอ นะฮะทีนี้แต้มจนแล้วมันคือนี่ ตัวมันจะต้องมีตัวที่เข้าไปกินขุนเขาถึงว่า จะเป็นตาลุกจน อย่างนี้ลุก ใช่ไหมเอาลงมานี่ใช้ตัวนี้ลุก ครับ อย่างเงี้ยสมมติว่าเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นคุณพ่อคุณแม่เวลาสอนให้ลูกไล่ต้องบอกว่า ตัวนี้จะจนได้คือต้องมีตัวไปกินขุนเขา ใช่ไหมฮะ ถ้าลักษณะ เอ่ออย่างเงี้ยอยู่เงี้ยเราเข้าไปเงี้ยเขาเรียกอับ อ่าโอเคเดี๋ยวถ้าอย่างนี้เสมอเลยนะฮะ อันนี้คือต้องถือว่าผิด นี่การสอน เบสิกเบื้องต้นก็สำคัญว่าต้องให้เขารู้ว่าต้องมีตัวเข้าไปกินขุนอย่างเงี้ยลุก อย่างเงี้ยลุก ถ้าแบบนี้จนเห็นไหมฮะจะไม่มีตาออกเลย อย่างเงี้ยเรียกจนอันนี้ต้องต้องจำที่ขุนแล้วก็เบี้ยหงายว่าเม็ดตรงมุมตัวเดียวจะขุนวางยังไงเบี้ยหงายจะวางยังไงทั้งสามตัวอย่างนี้จะจำให้จำง่ายอย่างนี้ก็เรียกว่ารูปนี้ปลาดุกยักษ์เงี่ยงนะครับ โอเคนะฮะไอ้แบบนี้จะจำง่ายเนี่ยผมบอกสอนให้วางอย่างนี้นะห้ามลืมเด็ดขาดอย่างนี้ อันนี้อันนี้เป็นรูปเบสิกที่จะไล่ไล่ง่าย ที่สุด ไอ้รูปนี้นับนับหกสิบสี่ตาแต่จริงแล้วมันไม่ถึงหรอกแต่ตามศักดิ์ของหมากรุกไทยคืออย่างนั้น เนี่ยพอเขาจะไปไหนให้ดูอีกทีเนี่ยแล้วเอาตัวนี้เข้าไปพันไว้ เห็นไหมฮะ อ่าพอเขาลงมานี่ค่อยๆเอาตัวนี้มาให้ให้มันพร้อมสองตัวก่อน อ่าพอเขาลงมาแล้วค่อยลุก ต้องลุกทุกทีลุกอ่าอย่างนี้จน ถูกไหมครับอ่าอันนี้โอเคนะฮะเบี้ยสามตัว แล้วลองไปหัดไล่กันดูนะครับ